แม่
理发店。
แม่ช่วยเช่าไปว่าโรงเรียน
ครับ
อะไรนะ
理发店。
หนีฟาดเตี้ยน
发店。
หนีฟาดเตี้ยนแปลว่าร้านตัดผม อันนี้คืออะไรสนามบิน
飞机场。
飞机场飞机场飞机场
飞机场。飞机场。
แม่飞机场แปลว่าอะไร
สนามบิน
ถูกต้อง
咖啡店。
คาเฟ่เตียนแปลว่าอะไร
ร้านกาแฟเหรอ
ใช่ ถูกต้อง
饭店。
ฟันเตียนแปลว่าอะไรให้ทาย
ไม่รู้อ่ะ ธนาคาร
ผิด
อ้าว
ธนาคารแปลว่าแบงก์
แล้วที่หนูจิ้มเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เออ ร้านขาย ร้านขายข้าว
หนูก็จิ้มแปลภาษาไทยให้แม่ด้วยสิ
ร้าน
博物馆。
โปมู่กวน
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
อ๋อ
ก็คือโปมู่กวน
医院，
อี
医院。
อีเวียนแปลว่าโรงพยาบาล
邮局。
โหยจือแปลว่าไปรษณีย์ที่ทำงานไปรษณีย์
银行。
อิงหังแปลว่าธนาคาร
面包店。
เมี่ยมเปาเตี้ยนแปลว่าร้านขายขนมปัง
港口，
กังโขแปลว่า
港口。
กังโขแปลว่าท่าเรือ
加油站。
จ้าอยู่จันแปลว่า อะไรนะ
หนูก็จิ้มภาษาไทยด้วยจะได้รู้
ปั๊มน้ำมัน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 
百货大楼。
ไปโคตาโหล
ห้างสรรพสินค้า
อืม
便利店。
เปลี่ยนรีเตียนแปลว่า ร้านขายติม
消防
เช่าฝั่งฉีแปลว่า
สถานีดับส超市สถานีดับเพลิง 超市
เช่าชื่อ
ซูเปอร์มาร์เก็ต 超市สถานีรถไฟ 火车站火车站火车站卡拉 OK。
คาราโอเกะ
市场，市场。